สวัสดีค่ะ อันนี้มาค่ำเลยเนาะ พอดีผ่าชิ้นไม้อะผ่าชิ้นไม้ อันนี้ศิลาหุ้มทองผ่าเสร็จแล้ว นี้เป็นไม้จอมไปแล้ว เป็นจอมไปแล้วนะคะ ศิลาหุ้มทอง ตอนแรกซื้อมาก็ เหลืองๆแหละ อันนี้โดนแดด ลืมไปตั้งตากแดด จะเอามาผ่าไปตั้งตากแดด โอ้ยเสียดายไม้ ก็ไม่เป็นไร มันเป็นไม้จอมไปแล้ว เดี๋ยวเราเลี้ยงใบใหม่แล้วกัน แต่ว่าไม่อยากตัดทิ้งนะ ที่ไม่อยากตัดทิ้งเพราะว่าเราใช้เหลือจอมไว้เยอะ เหลือเนื้อส่วนจอมเขาเนี่ยไว้เยอะ แล้วเขาก็มีรากติดไว้เยอะเหมือนกัน ถ้าทำแบบนี้ไม้จะฟื้น ตัวไวมากนะ ตัวนี้ก็ผ่าแล้วเช่นกันไม้จอม ตัวนี้ชื่อว่าศิลาเพชรเนาะที่ ทำคลิปไว้เมื่อวาน ตัวนี้ก็เป็นไม้จอมผ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้า ถุงอบ เพราะว่าเราไม่มี ตู้อบเพียงพอแล้วก็จะใช้ถุงอบแบบนี้นะ อบเดียวเอาก็ไม่เชิงเดียวหรอก เอาใส่ในถุงสัก เอาเป็นชุดเป็นเซตที่เราผ่า นะ เดี๋ยวมาจัดการ อบให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาคุยต่อนะคะ เราจะรดน้ำก่อนนะ รดน้ำให้ชุ่ม แช่น้ำให้ชุ่ม ให้ดินชุ่มก่อน แล้วเข้าไปอบ แต่ตอนเข้าไปอบจะไม่แช่น้ำเนาะ นี่จะไม่แช่น้ำ จะไม่มีน้ำไม่มีขัง ก็คือให้เขากินน้ำชุ่มๆ แล้วก็ใส่ถุงอบเลย ไม่มีน้ำขัง สำหรับส่วนตัวคิดว่า เขารากเขาจะเดินเร็วมากเลยอะนะ อันนี้น้ำธรรมชาตินะคะ ไม่ที่สวนไม่ได้ใช้น้ำฝนนะ เดี๋ยวจะแช่ในกระมัง แช่กันในมังแบบนี้ให้เขาอิ่ม แล้วก็เดี๋ยวเอาเข้าถุงอบเลยเนาะ แบบนี้นะ ให้อิ่มน้ำก่อนเนาะ น้ำก็เป็นน้ำดิน ที่เราลดลงไปแล้วมันก็ไหลออกมานั่นแหละ มันซึมลงไปข้างล่างอ่ะ ก็เป็นสารอาหารไม่เป็นไร เทคนิคใครเทคนิคมันนะ ไม่มีอะไรตายตัวหรอก ขอให้ไม้เรางามก็โอเคละ อันนี้ส่วนมะพร้าวสับเราจะแช่น้ำไว้ ทั้งคืน เพื่อที่จะเอาไว้ใช้รอง ก้นกระถาง ในการปลูกไม้นะคะ เนี่ยเราจะอบประมาณนี้เนี่ยเอาสงไขเราอบนะ สงไขก็เป็นจอมเหมือนกัน เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะคะ ขออนุญาตเปิดแล้วนะ เอาสงไขนี่ก็เป็นไม้จอม ซึ่งอายุ ที่เราผ่า ไม้ที่เรา ตั้งแม่ไว้ผ่าเนี่ย อายุเขา ได้ไม่ถึง8 เดือนอย่างที่เขาว่านะ น่าจะแค่ประมาณ4 เดือน ตั้งแต่ที่เรารับมาจาก อนุบาลเขาเล็กๆนะ มีไม่กี่ใบที่เรารับมา เราก็เลี้ยงประมาณ4 เดือน แต่เราก็ผ่า ยอมผ่า แต่ได้ยินเขาบอกว่าถ้าผ่าไม้ที่อายุมัน ไม่ถึง อายุน้อยอ่ะ พูดง่ายๆอายุน้อยหัวเล็ก ไม้เขาจะไม่ป้ายนะสำหรับบอนป้ายหรือจะมีการแผงไปเยอะ อย่างอสงไขยนี่ถ้าผ่าแล้วเขาจะแผงไป อันนี้แสงเขาไม่พอนะ แสงเขาไม่พอจริงๆตอนที่ได้มาเขาจะมีหลายสีมีสีชมพูมีเหลืองอะไรด้วย แต่นี่เขาอยู่ในร่ม เราเพิ่งเอาออกมา ใส่ถุงที่ได้แสงหน่อยตอนนี้เอาอยู่ในร่มเพราะว่ากลัวเขาใบไหม้เพราะว่า เขามีส่วนไอ้สีขาวเนี่ยส่วนป้ายเขาเยอะก็เลยเอาไว้ในร่มแต่ตอนนี้เขาแทงหลอด ใหม่จากไอ้ตัวจอมเขามีใบเดียว แต่นี้เขาแทงหลอดใหม่ใบใหม่ออกมาได้3ใบนี่3ใบแล้วแต่ว่าเอาไว้ในร่มทีนี้ก็เลยเอามาปรับออกแดดแต่เราผ่าแล้ว ผ่าได้ไม่ได้เยอะนะเพราะว่าหัวเขาเล็ก หัวเท่าประมาณนิ้วก้อยนี่แหละเราผ่าได้ประมาณ 8 ถึง 10 ชิ้นประมาณนั้นอะตอนนี้งอกแล้ว ป้ายทุกต้น8ต้นที่ปะที่เอาออกมาจาก กล่องที่อบชิ้นผ่านะออกมาป้ายทุกต้น ไม่มีแต่ไม่รู้ว่าจะโตมาเลี้ยงจะแผงไหมแต่ว่าเขาป้ายแบบนี้แหละเขาป้ายออกมาเขาป้ายแบบนี้ อสงไขยนะคะสำหรับ ไม้จอมที่เราผ่าแล้ว อายุไม่ถึง ก็ผ่าได้นะ มันก็แล้วแต่นะไม่รู้เหมือนกันก็ผ่าแล้วได้มาก็ป้ายทุกต้นอ่ะ8ต้นแต่ว่ามันก็ยังเหลืออีก2ชิ้นที่ว่ายังไม่งอกเขาแต่ว่าชิ้นเขาไม่เน่าเขายังเป็นชิ้นผ่าอยู่เลยอันนี้เอามาให้ดูว่าไม้จอมที่เราผ่าแล้วเราอบในถุงเพราะว่าเราไม่ได้มีกระโจม หรือ ถ้าไปใส่ ในตู้อบใหญ่ๆงั้นน่ะคือมันมีการคายน้ำเยอะเกินไป เขาจะ ใบเขาเนี่ยจะถอดใบใหม่ออกมาช้า เราก็เลยต้องใช้วิธีอบเป็นในถุงแบบนี้นะคะมันจะเร็วกว่าใบมันจะงอกเร็วกว่าแต่ว่าเราก็ใส่ รองก้นหลุมด้วยออสโมโคสนิดหน่อยนะข้างล่างจะเป็นมะพร้าวสับนิดนึงประมาณสูงขึ้นมาประมาณครึ่งนิ้วไม่ได้ใส่เยอะนะคะ โอเคเดี๋ยวดูต้นอื่นสิมันเป็นยังไงมันก็ ใบมันก็งอกเร็วเหมือนกันเนาะ มีอะไรมั่งเอ่ยดูขอดูหน่อยนะอันนี้ เป็นวันพฤหัสบดี นี่ออกมา2หลอดแล้ว รากมาแล้วนี่รากขาวๆมาแล้ว ไม่นานแล้วเราผ่าประมาณ น่าจะ ประมาณไม่เกิน2อาทิตย์นะ ที่เราจำได้เราผ่าวันเราได้ทำคลิปไปอยู่นะ ประมาณ2อาทิตย์รากงอกแล้ว แต่ว่าในถุงนี้เราจะไม่ใส่น้ำไม่มีกระมังรองน้ำแต่ว่าเราจะทำให้กระถางที่เราไม้จอมเนี่ยชุ่มน้ำให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วเราก็เอาเข้าอบนะอันนี้วิธีการของเรานะคะ ไม่ได้ว่าของใครผิดของใครถูกมันก็แล้วแต่เพราะว่าเราทดลองมาแบบนี้มันได้ผลแบบนี้เนาะเนี่ยหลอดออกมา นี่ใบใหม่ออกมาอันนี้ตอนแรกเป็น ใบจอมใบเดียว นี่หลอดออกมาใหม่แล้วไม่เกิน2อาทิตย์น่ะอยู่ในอบ รากมาแล้ววันพฤหัส นะคะดูอีกอย่างอื่นมั่งส่วนตัวนี้หลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมนี้เราเด็ดใบทิ้งเฉยๆเพราะเราต้องการให้ มันใบไม่สวยด้วยแหละใบจอมเขาใบไม่สวยแต่นี่ขึ้นมา สองใบใหม่เนาะกับใบหนึ่งใบกับหนึ่งหลอดอันนี้หลวงปู่ทิมเนาะก็เป็นจอมเหมือนกันนะคะตัวนี้ แล้วก็ผ่าพร้อมๆกับวันพฤหัสบดี ผ่าพร้อมกันแต่ว่าเราใช้กระถาง6 นิ้ว สำหรับใส่ไม้จอมเขา เนาะลากมาแล้วเห็นไหม เพราะว่าตอนที่เราผ่าเราจะเหลือจอมเขาไว้เยอะนะเราไม่แบบว่า เราจะติดรากเขาไปด้วยเขาเลยถึงงอกไวเขาปรับตัวได้เร็วมากเลยขอเก็บก่อนมันค่ำแล้ว ขอเก็บไม้เข้าถุงอบ มีหลายตัวอยู่มีไก่ด้วยแล้วก็มี285ด้วย285นี่ก็ อันนี้ไซส์เล็กก็มีต้นใหญ่อยู่เนาะ285เนี่ยเราก็จะอบไว้ประมาณนี้ เนี่ยในถุงอบ จริงๆถ้ามี ลักษณะแบบว่า แขวนเป็นถุงแบบเนี้ยมันคือ เราไม่มีที่ที่จะแขวนนะเราก็แขวนไว้เนี่ยเห็นไหม มาดูเนี่ยนางรากสดเนี่ย ก็ ไวอ่ะ ก็ไวส่วนอันนี้มุกดาหารนะน่าจะเป็นมุกดาหารเป็นป้ายอันนี้นางรากสด แต่ยังไม่ได้ไปดูชิ้น ขาเขาว่างอกหรือยังก็ผ่าพร้อมๆกันนะประมาณ2 อาทิตย์นะฟื้นแล้ว จากจอมใบเดียวมันขึ้นมา แล้วอ่ะ ก็โอเคอ่ะเนี่ยแล้วก็จะ อันนี้ที่เปิดไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไม้มาเข้าถุงอบด้วย ส่วนถุงที่เราใช้เนี่ยแต่รุ่นนี้บางทีถ้ามันดูเมนลา เราก็ต้องล้างทำความสะอาดตากแดดไว้แล้วกลับด้าน แล้วก็เอามาใช้ใหม่เนี่ยแล้วก็จะโยงผูกประมาณนี้บางคนเขาก็ใช้แบบ เราทำง่ายๆไง แต่มันก็ได้ผลอยู่แต่ว่า ถ้าไม้แลหน่อยถ้าเราทำแบบนี้ ทรงใบเขา จะเสียได้เนาะ เรามันก็จะมีแบบที่เขาทำแบบโครงเหล็กอะไรอย่างเงี้ยน่ะ ใบไม้เขาจะออกเป็นฟอร์ม สวยสวยดีออกแบบทรงฟอร์มกระชับดี แต่ของเราอบเป็นไม้จอมแล้วค่อยเอาไปใส่ ตู้ใหญ่ตู้อบอีกทีนึง เพื่อที่จะให้ไม้เขาได้ฟอร์มสวยๆนะไอ้พวกนี้เลี้ยงตากแดดตากฝน นะคะ หนอนก็มากินนะกลางคืน ล้างออกจากเอา ออกจากถุงอบแล้วเราก็จะมาพักไม้ไว้ในตู้อบนี้อีกทีนึงเนาะ เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นไม้ จอมเป็นบางต้น อันนี้ก็โตก็งามแล้วแต่ว่าไม้มันจะเบียดกันหน่อยนะถ้าไม้เขาเบียดกันมากอันนี้เพิ่งจะยกออกไปผ่า ถ้าไม้เบียดกันมากเขาจะสูง มันไม่มีพื้นที่นะแต่ว่าไม่แนะนำแบบนี้แต่ว่าถ้าระวังได้ระยะจริงๆเขาได้แสงพอ ไม้เขาจะ ฟอร์มสวยเหมือนร้านใหญ่ๆที่เขาโชว์ไม้กันน่ะของเขาแบบ ฟอร์มเขาสวยแต่ของเรามันเบียดกันพอเบียดกันแล้วไม้มันก็จะแบบ ไม้ก็จะสูงชะลูด ตัวนี้พรพระล่วง ว่าจะผ่าอยู่แต่เห็นเขาสวยก็เลยออกหลอดใหม่ด้วยตัวนี้เป็นฟอร์มกอนะมี2ต้น จากเขี้ยวเดียวนะ อันนี้จากเขี้ยวเดียวแต่ว่ามันขึ้นแบบ ขึ้นเป็น2ต้นก็เลยเลี้ยงเป็นฟอร์มกอไปเลยสวยพรพระล่วงสวย ชอบไม้โทนนี้ดำๆผ่าไปบ้างแล้วนี่มี เหลือมีต้นไซส์นี้ ใช่ไหมใช่พรพระล่วงไหมไม่แน่ใจ ต้องขอดูก่อนอ๋อนี่มหาไทยค่ะมหาไทยก็เป็นไม้ดำนะ มหาไทยเป็นไม้ดำ มหาไทยกลาโหมอะไรพวกนี้ นี่มหาไทย อันนี้ไว้ไทยตั้งแม่นะคะ คล้ายกันมากเลยเนาะ จะแยกไงว่าไงลูกว่าไง เมียวนี่พิการโดนรถชน เขาพิการเนี่ยต้องเดินแบบนี้ ว่าไงหนูหิวข้าวเหรอลูก โอ้ยขอข้าวกินนะ คันด้วยนะเกาหลังไม่ได้เขาปกติแมวเขาจะใช้ขาหน้าเกานะขาหลังเกาทีนี้ขาหลังเขามันใช้งานไม่ได้ไอตัวนู้นเอ้ยโกโก้โกโก้ว่าไงลูก อยู่ข้างในนู่นมาแล้วออกจากบ้านมาแล้ว ฝนตกเพิ่งหยุดนะก็เลยเพิ่งได้ออกมาไลฟ์ค่ำๆเขาเห็นเรานะ ก็น่าสงสารพิการอยู่นี่จะ3 ปีแล้วเนี่ย ออกไปถนนดูดิ ออกไปถนนแล้วข้ามถนนไม่เขาเรียกบุดบิดน่ะก็เลยโดนชนไป อย่างเงี้ยอยู่ได้เกือบ3 ปีแล้วนะคะ มาพูดเรื่องไม้ต่อค่ำแล้วแหละ <laughs> นี่ก็ อันนี้อะไรนะยังไม่ได้ผ่านะคะมหาไทยอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้พญาขอมแดงปกติเราจะเห็นแต่พญาขอม ดำเนาะที่เขาขายกันนะโอ๊ยเดี๋ยวซูมให้เล็กลงหน่อย อันนี้ขอมแดงนะคะเคยเห็นไหมไม่ค่อยเจอนะ ขอมแดงอันนี้ขอมแดงเลี้ยงแต่เล็กๆตอนนั้นน่ะ ก็อยากผ่าอยู่หรอกแต่ว่าเขากำลังสวยเราก็เลยไม่อยากแตะต้องเขา ก็ผ่าได้น่ะเลี้ยงมาประมาณ5 เดือนแล้วก็ไม่อยู่เงี้ยนี่ก็5 เดือนแต่เล็กๆนะ ใบเก่าเขาน่าจะเหลือ เนี่ยใบ2 ใบเนี่ยนอกนั้นเป็นใบใหม่หมดใบเดียวเหลือใบเดียว ที่เหลือนี่มาอยู่กับเราหมดเลยเนี่ย ที่เหลือนี่มาอยู่กับเราใบเก่านี่เหลือใบเดียวเนี่ย นี่มาอยู่กับเราได้กี่ใบ1 2 3 4 5 ใบเลยมาอยู่กับเรา นะแสดงว่าเลี้ยงมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วแหละ นะ อันนี้ พญาขอมแดงนะมันมีขอมดำกับขอมแดงนะ ไม้ก็จะประมาณนี้อันนี้เทพสถิตก็อยากพาอยู่หรอก แต่ว่า ไม้มันก็เยอะนะไม่รู้จะผ่าตัวไหนก่อนหลัง ก็อยากผ่าหลายต้นแหละแต่ว่า <laughs> ไม่จะว่ายังไง ว่างก็ผ่าเอาตามใจแล้วกัน อ่ะ มามีมหาไทยมีกลาโหมมหาไทยก็สวยเนาะเราก็ชอบเก็บไม้ดำๆพวกโทนเข้มๆเราชอบ อันนี้อะไรเอ่ยราชบุรี เรามันมีตับจังหวัดกับตับอะไรนะตับเมืองเนาะเคยเห็นอยู่ตับเมืองกับตับจังหวัดนะ ใช่ไหม โอเคละตอนนี้ค่ำละมืดๆแล้ว สีมันก็ เริ่มจะไม่ให้แล้วแหละ โอเค วันนี้คุยเรื่องอะไรไม้จอม นะคะ ฝากติดตามด้วยแล้วกัน เพจรัศมี Green garden นะคะ YouTube ก็ชื่อเดียวกันนะคะสำหรับ Facebook ก็รัศมีโชติชัยเป็นภาษาไทยนะคะ ลากันไปด้วยแต่เพียงเท่านี้กลับมาใหม่ชมกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ ลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ